แค่เปลี่ยนความคิดชีวิตก็จะเปลี่ยนค่ะ สวัสดีค่ะ ก็เนรัญชราแซ่หมูดค่ะ ก็มาจากสตูล มาจากสตูลแล้วก็เราก็ดีใจมากๆค่ะ ยินดีด้วยที่ได้มาจังหวัดสุรินทร์วันนี้มาพบพี่น้องชาวเมจิกสตาร์ทุกคนไม่เนี่ยมาครั้งแรก และจะมาให้บ่อยกว่านี้อีกค่ะ แล้วก็ดีใจมากๆ ในเมื่อบริษัทเรามั่นคง เรามั่นคงแล้ว สินค้าก็มั่นคง สินค้าก็มั่นคง และตอบโจทย์ แล้วกินยังไงให้มีเงินเข้ากระเป๋า แล้วทำยังไงให้สุขภาพเราดี เราก็ต้องมาศึกษามาเรียนรู้แล้วก็จะปฏิบัติตามนั้น แล้วก็มาฟังแผนการตลาด เชื่อมั่นในแผนการตลาดแล้วเชื่อมั่นในผู้นำของเราที่มีศักยภาพที่มีคุณภาพและศักยภาพ ขอให้พวกเราทุกคนตั้งใจฟังวันนี้ ว่ามีรายได้มาอย่างไร แล้วสินค้าจะตอบโจทย์ยังไงมั่ง